สวัสดีค่ะ มาเจอนะคะกับ โอ้สัตว์เยอะแยะเลย นี่เห็นไหมคะ มีวัว มีม้าลาย พี่นกแก้ว พี่ควาย แล้วก็พี่ไดโนเสาร์ทีเร็ก พี่ช้าง แล้วก็อะไรเนี่ย พี่ช้างแมมมอธของเรานี่เอง พี่นกแก้วนี่เลียนแบบเก่งนะเราน่ะ นี่ค่ะ มาดูพี่ช้างแมมมอธนะคะ นี่ นี่ค่ะ พี่ช้างแมมมอธของเรานะคะ แล้วก็พี่ช้างไทยหูใหญ่นะคะ โอ้ ทำไมไม่เดินเหรอคะ นี่ค่ะ พี่ไดโนเสาร์สองหัว พี่ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ไหนอยากให้สัตว์ตัวไหนร้องอีกไหมคะ พี่ควายไหมเอาพี่ควายร้องหน่อยนะคะ พี่ควาย พี่ควาย buffalo นะคะหนึ่งเบอร์ นี่พี่ควาย พี่อะไรอีกอยากให้พี่นี่พี่ไดโนเสาร์คำรามหน่อยไหม นี่ค่ะ นี่ โอ้โห ดิ้นกันใหญ่เลยไม่รู้อากาศร้อนหรือเปล่านี่หาพี่วัวหน่อยไหมพี่วัวร้องหน่อยนะ พี่วัว นี่ค่ะพี่วัว โบ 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 นี่ โน่นไปแล้วพี่วัวไปแล้ว พี่คิงคองพี่คิงคอง พี่คิงคองร้องหน่อยนะคะ นี่ ชื่อคิงคอง ฮ่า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 นี่สายหน้าไม่เอาไม่เอานะคะเนี่ย นี่ โอ้ ค่ะหากน้องๆนะคะชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะวันนี้นะคะพี่แล้วก็สัตว์น่ารักนะคะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะน้องๆ